10 ข้อดีที่คุณต้องดื่มน้ำให้เพียงพอครับ นอกจากอากาศและอาหารหลัก 5 หมู่แล้วนะครับ น้ำก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตที่ร่างกายจะขาดไม่ได้เลยครับ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกายมากถึง 70% คนเรานะครับสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายสัปดาห์หากขาดอาหาร แต่จะอยู่ได้เพียงไม่กี่วันถ้าคุณขาดน้ำนะครับ การดื่มน้ำให้ได้ 8 แก้วต่อวันครับ ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราอย่างมาก วันนี้เราจึงได้รวบรวม 10 ประโยชน์ดีๆ ที่จะทำให้คุณรู้ว่าการดื่มน้ำเป็นเรื่องสำคัญต่อร่างกายของคุณมากแค่ไหนครับ ข้อแรกครับ การดื่มน้ำดีต่อสมองและระบบประสาท เนื่องจากน้ำนะครับคือส่วนประกอบสำคัญของเลือดที่หล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและสมอง การดื่มน้ำอย่างเพียงพอครับจะช่วยให้คลายเครียด ลดอาการปวดศีรษะได้ ถือเป็นการผ่อนคลายและเพิ่มพลังงานให้กับสมองได้เป็นอย่างดีเลย 2 ครับ ดื่มน้ำช่วยให้ผิวพรรณสุขภาพดี ไม่เหี่ยวย่นง่าย เพราะน้ำจะคอยดูแลเซลล์ให้ลอยอยู่บนน้ำและช่วยให้เกิดการไหลเวียนของเลือดในร่างกายได้ดีขึ้นครับ รวมถึงช่วยเติมเต็มเนื้อเยื่อทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น ดูเรียบเนียน มีน้ำมีนวล และคงความอ่อนเยาว์อีกด้วยครับ 3 ครับ การดื่มน้ำจะช่วยล้างสารพิษ และช่วยให้ระบบขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายทำหน้าที่ได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เพราะน้ำจะนำพาของเสียให้ออกจากร่างกายได้อย่างง่ายดาย ทั้งทางอุจจาระ ปัสสาวะ และรูขุมขน หรือว่าทางเหงื่อของเรานั่นเองครับ 4 ครับ การดื่มน้ำจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จึงช่วยป้องกันอาการเลือดข้น ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคหลอดเลือดนั่นเองครับ 5 ครับ การดื่มน้ำจะช่วยให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างปกติ เพราะทุกระบบก็ต้องการนำน้ำไปใช้ทั้งสิ้น เช่น ช่วยเรื่องการหล่อลื่นในระบบทางเดินอาหาร เชื่อมเซลล์ และหล่อลื่นข้อต่อต่างๆในร่างกาย และยังช่วยลำเลียงสารอาหารที่มีประโยชน์ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายตลอดเวลาครับ 6 ครับ การดื่มน้ำจะช่วยส่งเสริมการทำงานของไต โดยเจือจางเกลือและแร่ธาตุที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดนิ่ว จึงลดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ครับ 7 ครับ การดื่มน้ำจะช่วยย่อยอาหารและส่งผลดีต่อสุขภาพของลำไส้ การดื่มน้ำที่เพียงพอนะครับจะทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และป้องกันอาการท้องผูก หากคุณดื่มน้ำไม่เพียงพอครับ ลำไส้ใหญ่จะดึงน้ำไปจากอุจจาระเพื่อรักษาความชุ่มชื้น จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณขับถ่ายได้ยากนั่นเองครับ 8 ครับ การดื่มน้ำจะช่วยเรื่องระบบเผาผลาญ เป็นตัวการสำคัญที่ช่วยให้ปฏิกิริยาเคมีนะครับของกระบวนการการเผาผลาญอาหาร และไขมันในร่างกายเป็นไปอย่างปกติ 9 ครับ ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ตลอดเวลา โดยที่น้ำจะระบายความร้อนที่เป็นส่วนเกินออกจากร่างกาย ในรูปแบบเหงื่อที่ระเหยจากผิวหนังเพื่อรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ครับ และ 10 ครับ น้ำจะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็ง เพราะน้ำมีส่วนช่วยในการลำเลียงสารอาหารกำจัดสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกติ จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ และมะเร็งเต้านมได้อีกด้วยครับ และนี่เป็นเพียงบางส่วนของประโยชน์ที่ได้รับจากการดื่มน้ำเท่านั้นนะครับ ในเมื่อทราบกันอย่างนี้แล้ว คนที่อยากจะเริ่มดูแลสุขภาพให้ดีทั้งร่างกาย จิตใจและผิวพรรณ การดื่มน้ำถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทั้งง่าย สะดวกและราคาไม่แพง เพียงแค่คุณครับ ปรับพฤติกรรมการดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว แค่นี้เองครับ ก็ถือว่าเป็นการบำรุงร่างกาย และดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอในทุกๆวันแล้วครับ